โอ้ยสวัสดีเพื่อนๆวันนี้พักเที่ยงเด้อพี่น้องพักเที่ยง นี่มากินก๋วยเตี๋ยว อยู่ห่มไม้อยู่พุ่มไม้แอบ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  แอบแอบย่านคนเห็นคนญาติ เฮ้ยมีหยังมื้อนี้มีหยัง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ พักเที่ยงพักเที่ยงมาเด้อมาเด้อ บ่เว้าบ่เว้าบ่เว้าหลาย อ้าวมามามาพี่น้องแดดแดดนี่นะลักกินอยู่พุ่มไม้ อยู่โรงงานนี่นะ เอาเฝ้ากินเฝ้ากิน แดดสิไล โอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวตากแดดร้อนๆพี่น้อง เอาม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 าเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้ออาหารเที่ยง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ หมึกใส่กุ้งหูหนูขาว มีไผเห็นบ่นะ ดักกินได้พี่น้องเนี่ยอย่างคนเห็น ลบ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  ลบลบ คนสิเห็นคนสิเห็น ตะเกียบก็มี ตะเกียบก็ว่ามี หลบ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 อย่างคนเห็น ต้องหลบต้องหลบ จอบเด้อพี่น้องจอบกินเด้อ พักเที่ยงพักเที่ยง จนหยังกะ ให้มันแล้วไป พักแค่ชั่วโมงเดียวนะ อืม อืม